สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับก็เป็นคิวของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับวันนี้สัญจรไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับหน้าลานจอดรถวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับรอบแรกก็ 2 for you 24 นะครับจัดแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็รอบที่ 2 รับชมได้ทางแอปปลายทีวีนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเพชร25นะครับสภาทะเลไทยมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าก้องพิชิตวอวันนิมิตนะครับเจ้าเพชร25มวยจากขอนแก่นนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าเพชรมงคลนะครับขณะที่คู่ชกนะครับก้องพิชิตนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเพชรพการนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชร25นะครับเพชร25นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินนะครับหรือว่าดาบรันสารคามนะครับวันนี้เจอกับเพชรอลังการโค้งลงน้ำแข็งนะครับชลันก็มวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมดาบรันสารคามที่มหาสารคามนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้าเด่นผาด่างนะครับเด่นผาด่างแดงรถดีขณะที่คู่ชกนะครับเพชรอลังการโค้งลงน้ำแข็งนะครับก็มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์ที่มหาสารคามนะครับประเภทมวยขวานะครับเตะต่อยหนักแรงครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าสัตวัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ชลันนะครับชลันถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยนะครับเจ้าถิ่นเลยนะครับขณะที่คู่ที่3นะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับเจอกับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับเพชรนิรันดร์ก็มวยจากมหาสารคามนะครับอันนี้เจ้าบ้านของแท้นะครับก็ซ้อมดาบรันสารคามนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับนอกได้ในดีนะครับขุนเข่าหมอลำซิ่งนะครับฉายาแก่ขณะที่เพชรหัวหินนะครับก็มวยจากพิษณุโลกนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนิรันดร์นะครับแล้วก็คู่เอกช่วงแรกนะครับเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณนะครับวันนี้เจอกับเจ้าโอเล่รักไกรเดชานะครับเพชรรุ่งเรืองต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ130ต่อ132นะครับเพชรรุ่งเรืองมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสจารุวรรณที่ศรีสะเกษนะครับประเภทมวยเข่าอาชีพนะครับเพชรรุ่งเรืองผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าแก้วกังวานนะครับแพ้นอกขณะที่โอเล่นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานอึ่งอุบลนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเปิดเกมผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้านิเชานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบเพชรรุ่งเรืองและก็เพชรนิรันดร์นะครับ2เพชรนะครับส่วนช่วงที่2นะครับเพชรชัยเมธเพชรยินดีคาเดมี่นะครับวันนี้เจอกับเจ้าโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับเพชรชัยเมธมวย101นะครับหรือว่าเจ้าคิมหลวยเดิมนะครับขณะที่โจเซฟเนี่ยมวยจากสโลวาเกียนะครับประเภทมวยซ้ายสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโจเซฟนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเจอกับโฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับยอดกล้ามวยจากอุทัยธานีนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์34นะครับประเภทมวยซ้ายเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับขณะที่โฟวิลนะครับลูกชายของพี่เจริญทรัพย์นะครับก็ซ้อมอยู่กับคุณพ่อที่ปทุมธานีนะครับก็มวยขวาสูงยาวตั้งรับจับทางดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดกล้านะครับชอบลูกบูนะครับแล้วก็คู่ที่3ช่วงที่2นะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับเจอกับช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับดวงสมพงษ์เนี่ยผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกนะครับเจ้าอิบรากิมนะครับขณะที่เจ้าช้างศึกนะครับมวยจากหนองคายนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้านิเชานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าดวงสมพงษ์นะครับแล้วก็คู่ที่ 4นะครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นะครับวันนี้เจอกับธีรพงษ์ดาบทิพย์บางลักนะครับกุมารดอยต่อ1ปอนด์นะครับ117ต่อ116นะครับกุมารดอยมวยเชียงใหม่นะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับประเภทมวยขวาครับเตะต่อยหนักแรงนะครับแข็งโป๊กเลยขณะที่ธีรพงศ์นะครับมวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมไก่สารภพบ็อกซิ่งยิมนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเจริญสุขมานะครับคู่นี้ชอบไปที่กุมารดอยนะครับดูอาวุธหนักแรงแข็งกว่านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับเจอกับเจ้าซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับสมรักน้อยมวยหนองคายนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับขณะที่ซุปเปอร์เล็กในมวยจากขอนแก่นนะครับประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับคู่นี้ชอบไปที่สมรักน้อยนะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับสมรักน้อยนะครับแล้วก็กุมารดอยนะครับสมรักน้อยแล้วก็กุมารดอยนะครับอีกตัวก็ดวงสมพงศ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ